ละซื้อแบบว่าเขาปล่อยจ้ะ เขาปล่อยเลขออกไปแล้วนะเขาปล่อยยามมื้อแลงซะ
ค่ะ
ยามมื้อแลงเขามาทำคลิปทำหยังนะปล่อยหวยออกไป
ค่ะ
บัดนี้กลางคืนก็มาฝัน
อืม
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเขาบ่ตีเป็นเลขเขาคิดว่าเลขที่เขาปล่อยไปมันเข้าแบบเนี้ย
มีตัวใดแน่คือปล่อยมื้อนั้น จำได้บ่ค่ะ
ปล่อยมื้อนั้นจำได้ค่ะ
ค่ะ
มันสิมี40
40
20
20
แล้วก็80
ฮะมาตรงความฝันแต่บัดนี้
นี่ละปล่อยไป
หลักศูนย์ วิ่งตัวใดก็ค่ะเจ้เอี้ยงวิ่ง
ของเลขวิ่งเจ้เอี้ยงนี่เป็น8มาค่ะ
วิ่ง8เนาะ
วิ่ง8ล่าง
วิ่ง8ค่ะล่าง
เลขลับหันมา0ล่างค่ะ
เลขลับ
0 ล่าง
ศูนย์ล่าง
เลขลับ0ล่าง
ที่ว่า อาจารย์ใจดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คนนี้5 ล้านอาจารย์ใจดีแกจะให้มา4กับ2 มาใส่ล่าง
โอ้อัน นี้อาจารย์5 ล้าน
อันนี้จารย์5 ล้าน0เนี่ย
ทำไมถึงว่าเป็น5 ล้านครับเจ๊เขาวิ่ง5 ล้านแล้ว
เขาวิ่งครั้งละ5 ล้าน
ป๊าดมาวิ่งหลายค่ะ
โอ้
เพิ่นถือหลายเนาะ
งวดก่อนเขาวิ่งกับ 0เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
อืม
มาศูนย์อีก
คือมันมีคนเข้าไปเฮ็ดงานนำเพิ่นน่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นลูกน้องเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เลยให้เขาให้ออกมาก็เลยโทรมาบอกครอบครัวเพิ่นเพิ่นก็เลยปล่อยให้นำ
โอ้วิ่ง5
ค่ะ
ล้านเนี่ยนะครับ
แม่นงวดนี้มา0ค่ะ
อืม
เลขเจ้เอี้ยงมา8
อืม
ถ้าสูตรบ่หลุด8กับบ่หลุดค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสูตรหลุด8ก็สิร่วง <laughs> ก็สิมี2ตัวคือล่างเฮาเนี่ยก็คือจัง มี8กับ 0อาจารย์ใจดีก็ให้4กับ2มาจับใส่
ครับ
เป็น 40 ใช่ใช่
เอาคนละคนกันใช่ไหมครับ โอ
มาให้ 4แล้วก็เลยมาจับใส่กันคือเป็น40
้
20 80แต่ว่าถ้าให้เจ้เอี้ยงเน้นเจ้เอี้ยงก็เน้นให้40กับ80อันนั้น
ครับ
2ตัว
ของเจเอี้ยงของเจ้เอี้ยงจะมา8ใช่ไหมครับ
วงกลมไปเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ของ ผู้ใหญ่
ใหญ่ใจดีมา4กับ2
4กับ2 อาจารย์ใจดี
ค่ะ อาจารย์ใจดีให้4กับ2
ครับแล้วอาจารย์5 ล้านให้ศูนย์
อาจารย์ 5 ล้าน0ตัวเดียวค่ะ
โอ้ศูนย์นี่ศูนย์ล่างหรือศูนย์บนครับผม
0 ล่าง
ศูนย์ล่างนะครับอาจารย์5 ล้าน
อาจารย์5 ล้าน
<laughs> หลายคนสับสนครับ
มาช่วยกันหลายคนก็ช่วยกัน
อืม ก็คือมีสามอาจารย์ใช่ไหมครับมี่เจ้เอี้ยงมีอาจารย์ใจดี
ใช อาจารย์ใจดี
อ่า
แล้วก็ วิ่งเงิน5 ล้านค่ะวิ่ง 5 ล้าน
วิ่ง 5 ล้านโอ้ครับ
วิ่ง 5 ล้านแกจะมาตัวเดียว
ของไผสิเข้าดูกว่าหมู่ค่ะ
อาจารย์ใจดีหนึ่งวันนี้งวดแรก
ของงวดแรกเหรอครับที่
ใช่อาจารย์ใจดีงวดแรก
ครับ
แต่ว่า5 ล้านนี่ในงวดนี้คืองวดที่3
อืม 5 ล้าน
เจ้เอี้ยงนี่งวดที่สี่
ที่เพิ่นวิ่งศูนย์ล่างเนี่ย
ใช่
แล้วของ
ของเจ้เอี้ยงนี่วิ่งล่างคือกันแต่วิ่งแปด
แมน
ก็เลยประกบใส่กันเลย
อืม
จับกิ้งใส่กันเลยค่ะ
อืม
โอ
80พอ้ดีตอนนี้
80เอี้ยงถึงเน้นให้ว่า40กับ80 สองตัว
ค่ะ คือปล่อย
ถ้าสูตรบ่หลุดยังไงก็ต่ำค่ะ
เลขมื้อนั้นเราฝันดีฝันว่าพญานาคบ่งูบ่
แมน งูจากงูมันจะตัวใหญ่เท่ารถกระบะแบบเนี้ย
เออ
เออ
มันจะตัวใหญ่ๆดำๆเหมือนรถกระบะแบบเนี้ย
ครับ
ค่ะ
คนที่เข้ามาเลยแต่มาคาบแก้วมาในปากคนตอนเพิ่นที่เข้ามาที่เขามองนี่เพิ่นเข้ามานี่ ลูกแก้วมันจะเป็นแสง
อืม
ออกแสง ที่แรกเขาคิดว่ามันยังอยู่ในปากเพิ่นบัดหาเพิ่นเลื่อยเข้ามาใกล้ๆนั้นเป็นลูกแก้ว
ค่ะ
เข้าบ้านเจ้เอี้ยงเหรอครับ
เข้าไปเนี่ย เข้าไปปากกล้วยเนี่ย
อืม
อืม
เข้าไปป่ากล้วยโอ้ที่มีพญานาคอยู่นั่นนะครับ
ใช่ใช่
อืม ก็คือเจ้เอี้ยงไม่เอาทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านถ้าใครชอบก็287มันออกไปแล้วงวดรอบก่อนทั้งสามตัว
ฮะ
มันก็มาอีกได้เด้มักออกตัวเก่าคือกันเด้
เออว่ะ 287น้องก็ไม่แน่นะครับ
ข้าบเขามาบ้านแหม
เออคาบเข้าบ้านนะครับผม
อืม
แต่ว่ามันก็มาตรงกับที่เขาปล่อย8ก็คือจังเขาใส่8ได้87 82ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ผู้ชอบค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็ หยิบจับค่ะ
เป็นแนวทางเนาะเจนเนาะ
เป็นแนวทางให้ค่ะ
แนวทาง โค้งสุดท้าย
เป็นชื่อกลางแมนเป็นชื่อกลางติดต่ออาจารย์ดังๆให้มานำ มาโฮมกัน
ครับ
อืม
มาโฮมกันก็ใส่การพลิกแพลงเอา สำหรับผู้สิเล่นค่ะ
อืม
มันคือกันเนาะ
ค่ะ
เลขมาตรงกัน
เพราะว่ารอบก่อนนั่นเฮามา3เพิ่นมา0
อืมโอ้
ครับ
เฮาก็มาจับใส่กันเลยแบบนี้นะ
30 งวดนี้ก็มาอีก
แม่น
80
แม่นงวดก่อนเฮาอั่นวิ่ง3รอง5 เด้
อืม
ครับ
ค่ะ
วิ่ง3รอง5เฮาก็เอาไปใส่0ก็เป็น30กับ50ก็มี2สูตร
โอ
มัน้ก็เข้า30
ครับ
เป็นสูตรจับคู่ของเกเอี้ยงบ่ได้จับผู้เดียวเด้จับหลายอาจารย์ใส่กัน
ใช่ แม่น
แต่รอบนี้ก็ถือว่าเจ้เอี้ยงฝันดีเนาะ
ฝันดี
อันนี้เฮาฝันคาบแก้วนะเฮาบ่ได้ตีเป็นเลขแต่ว่าคันตีเป็นเลขเฮาก็ตีเป็น70
ฝันพญานาคคาบแก้วเนี่ย
80คือเก่า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าแก้วก็เป็น00แล้วปากก็เป็น8นี่แหละนะแต่ว่าเพิ่นก็เป็น้ 7
โอ เอามาตรงเลขสูตร
คันสิเป็น 3ตัวก็708
อ๋อ708
เอาใส่ไปน้ำเนาะ
780ก็มีเท่านั้นแหละนะก็780มันก็กลับไปกลับมาได้คือเก่าเนี่ย
อืม
เหลือแต่78ยังไม่มี
708 78กับทะเบียน
ใช่
780
บ้านเด้
อืมโอ้มีครบเลย
อืมมีครบเลยโค้งสุดท้าย
มันมีในนั่นแหละ
อันนี้สรุปโค้งสุดท้ายเจเอี้ยง
สรุปโค้งสุดท้ายแล้วค่ะก็
บ่มีอีกเนาะมีซ้ำนี่
แมนก็ฟันให้แค่40 80ค่ะสำหรับตัวเน้น
สองตัวโคโล
แมน
สองชุดฟันมาเลย
สำหรับ
สองชุด
ผู้
ค่ะ
งบน้อย
แมนผู้สำหรับผู้งบน้อย
สามารถไปบนได้ไหมครับเจ๊
อันนี้ก็ใช้การพลิกแพลงเอาสำหรับผู้เล่น
อ่า
ซื้อบนล่างนำแหล้วเนาะ
ไผบ่มั่นใจก็ยับขึ้นไปไผมั่นใจว่าเอาถือกะถ้าออกล่างเต็มตีน
เพื่อพลาดเนาะ อืม
อืม
ถ้าออกบนก็ล่วง
ครับ
<laughs> ก็ต้องใช้การพลิกแพลงเอาค่ะสำหรับผู้เล่น
ซื้อบนล่างไว้นำ
โอ้ก็สามารถมาบนล่างได้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นลูกกลมๆเนาะเพิ่นหมุนเนาะ
ครับผม
มันก็บ่มีบามันจะอยู่หม่องเก่า
อืม
แต่ว่ามันหังเป็นสูตรล่าง
สูตรล่าง
ค่ะ
โอ้สูตรล่างแต่ว่าก็โอกาสมาบนได้
แมน
นะครับ แต่ว่าทะเบียนบ้านนี่ก็อย่าลืมนะเจ๊เนาะ
งวดก่อนนะมา3
พญานาค
ตัวแล้วเด้อมันเต๋อลูกบอลมา
เออ
เรียงดูสิ287นะ มันออกอะไรออก 8272มาทั้ง3
287 8872
ตัวเลย
โอ้ถ้าเกิดมาฝันรอบงวดที่ผ่านมานี่เต็มเต็มเลยเนาะเจ๊เนาะ
ก็รอบที่ผ่านมานะฝั
โอ
นที่เขาพญางูใส่
้
ลูกบอลใส่หัวแล้วเต๋อเข้ามาเต๋อลูกบอลแบบเนี้ย
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
เข้ามานะ
รอบนี้ก็เข้ามาอีก
รอบนี้เข้ามาอีกแต่ว่าคาบแก้ว
ครับแก้วเข้ามา
คาบลูกแก้ว
เอาทีนี้ <laughs> เอามันลุ้นกันนะครับ FC ครับผม
ไม่รู้ว่าจะบ้านหรือรถหรืออะไรหรือเลข
อืม
หรืออะไรนะเนี่ยต้องมี
ครับ โอ้
ไม่ที่บ้านก็เลขก็หวยเราล่ะก็
อาจ ทะเบียนรถ เกี่ยวไหมเจ๊ก็ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่รู้สิ มันก็อยู่ในหลัก8เหมือนเดิมนั่นแหละทะเบียนรถมี 8ไหม85
อืม ครับ
84เหมือนเดิม
8584
มันอยู่ในหลัก8หมดเลย
โอ้ครับผมเอาก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเจ้เอี้ยงนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับเจ้เอี้ยงครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็น แนวทางนะครับของเจ้เอี้ยงนะครับ FC ครับผมชุด โค้งสุดท้ายนะครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะแนวทางนะครับเจ้เอี้ยงฝันดีครับฝันดีจนอยากบอกเลยนะครับผม นี่นะครับฝันว่างู พญานาคเนี่ยเข้าบ้านนะครับคาบแก้วเข้าบ้านเลยนะครับผมถือว่า จะมีโชคใหญ่เนาะ FC เนาะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพิจารณาดูนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ